สวัสดีค่ะ ย่าจะพามาทำน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวเราเนี่ย ที่เราหุงข้าวเนี่ยเนาะ แล้วก็มาทำรสผักเราค่ะ ผักสวนครัวก็มีนมเปรี้ยวผสม นมเปรี้ยวเนี่ยมีวิตามินเยอะ แคลเซียมสูง เพราะน้ำซาวข้าวเราเยอะเราก็ใส่ไปเลย ครึ่งขวดเลยค่ะ เรายังไว มีน้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ เอ็มร้อยห้าสิบค่ะ เอารสผักสวนครัวเราทำให้ใบแข็งแรง ต้นแข็งแรง งาม เพราะน้ำซาวข้าวมันก็งามอยู่แล้วเนาะ ก็พาให้ดี พาให้ต้นพืชเราต้นผักสวนครัวเราแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวย่าจะเอา นี่ค่ะ ตักใส่บัวรดน้ำรดผักเรานี่แหละ ตักใส่บัวเลย เดี๋ยวไปรดพวกผักสะระแหน่ผักชีเรานี่แหละ รดไปเลย อืม ถ้ามันไม่หมดเราก็เอาไว้รดวันหลังใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร เนี่ยทำสูตรเนี้ย เพราะว่าน้ำซาวข้าวเราก็ต้องใช้ เราก็ต้องซาวทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็เสียดายเนาะ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยดีกว่า ดีกว่าที่เอาสาดทิ้งเฉยๆเนาะ จ้ะ อันนี้จะเป็นสะระแหน่ค่ะ เราลดไปเลยค่ะสะระแหน่ จะทำให้แข็งแรง อันนี้โหระพา นี่ใบหัวเสือ อันนี้ผักชี ต้นพริกก็ขึ้นด้วยค่ะ ผักชี ต้นพริกขึ้นด้วย อ้าว ลดไปเลยเนาะ ค่ะ สะระแหน่งามมาก ผักชีขึ้นอยู่ข้างๆอ่ะขึ้นเอง ลดไปเลยเรา นี่ผักชี ชีผักชีใบเลื่อยเรางาม ลดบอนเรามั่ง บอน ต้นบอน บอน ลดไปเลย นี่ค่ะ ผักกาด ลดเลยค่ะ ผักกาด นี่ ผักกาดเขียว อันนี้ผักกาดนา ผักกาดหินหรือเปล่า นี่ผักชีโหระพาลดเลยค่ะ